คนเราถ้ารู้จักให้นะ จิตใจมันจะเต็มมันจะอิ่มนะ มันมีความสุข คนที่อยากได้ของคนอื่นอยากได้โน้นอยากได้เนี่ยจิตใจขาดแคลนตลอดเวลา กระพร่องกระแพร่งไม่มีความสุขหรอก เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าสอนให้ทำทานเนี่ยเพื่อให้ใจของเรามันอิ่มมันเต็มสักทีไม่ใช่หิวโกโลโกโซนะเหมือนหมาจรจัดไปเรื่อยๆหาอะไรคุยขยะกินไปวันๆจิตที่รู้จักให้มีความสุข แล้วมันจะอิ่มมันจะเต็ม อันนี้ก็เป็นวิธีเบื้องต้น ในการลดละกิเลส ลดละความเห็นแก่ตัวนะแล้วก็ฝึก ให้ได้ธรรมะคือความเมตตากรุณา เนี่ยได้ทั้งศีลได้ทั้งธรรมได้คุณงามความดีหลายอย่างเกิดขึ้น แต่อย่างถ้าเรา ทำทานไม่เป็นเราไม่มีเงินไม่มีทองอะไรนี่ยังไปกู้เงินมาทำเนี่ย สร้างความทุกข์ให้ตัวเองไม่ใช่ พระเจ้าไม่ได้สอนให้หาความทุกข์มาใส่ตัวเอง มีบ้านก็เอาบ้านไปยกให้วัดอะไรอย่างเงี้ยนะ พระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ให้รู้ขอบเขตรู้หน้าที่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แค่ไหน และในความเป็นจริงนะการทำทานเนี่ยไม่ใช่การจ่ายสตังค์นะ การทำทานเนี่ยการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่างๆนี่มันอยู่ในกลุ่มของทานเยอะแยะเลย อย่างเรามีความรู้เนี่ยเราอยู่มหาวิทยาลัย ชาวบ้านไม่มีความรู้ ทำอะไร ไม่สำเร็จเนี่ยจะทำมาหากินทำไม่ค่อยได้ผลอะไรเงี้ย เรามีความรู้ดีเราอยู่มหาวิทยาลัย เราให้ความรู้เขานี่ก็คือทานนะ งั้นเราทานไม่ใช่เรื่องต้องเสียเงินตลอดไปหรอก หรืออย่างเราโกรธใครสักคนนะเรายกโทษให้เขานะไม่จองเวรเขานี่ก็เป็นทานชนิดหนึ่งนะ เรียกว่าอภัยทาน อภัยทานเนี่ยมันก็ฝึกตัวเองนะ ไม่ให้ ผูกใจเจ็บไม่ให้หลงตามโทสะนะ ส่วนวัตถุทานแจกออกไปนะก็เพื่อไม่ให้ยึดถือข้าวของ เกินจำเป็นอะไรเงี้ย นี่เป็นการฝึกจิตใจในขั้นเบื้องต้น